ท่านผู้ชมเอ้ยงง 1-1 ทันทีครับ เท่ากับว่าวันนี้เราไม่ได้แจมนะครับเราสู้กันซึ่งหน้านี่ไงซึ่งหน้าโดนแล้วกูชิบหายเลยดีนะกูเก็บอันนี้มา พูดอะไรออกไปขอโทษนะครับพูดไม่เรียบร้อย มันตึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงพี่โอ้ยยิงพี่สะบัดเลย ลงมาห้ามเปลี่ยนปืนถ้าได้ปืนไหนเล่นปืนนั้นนะครับ EP ที่ 19 แล้วครับมา จัดไปน้องพี่ลงตรงนี้แหละพี่จะขยี้ตรงเนี้ยให้ได้เงยหน้าขึ้นฟ้าไม่แน่ใจว่าปืนอะไรอุ้ยได้มาแล้วครับหนึ่งกระบอก ปืนอะไรก็เก็บ ว้าวไก่โอ๊กท่านผู้ชม มาแล้วโชคดีจังเลยนะ มาดูกันครับว่าผมจะตุเย่หรือไม่ เอาแล้วยิงกันแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราจะซุ่มให้น้อยลงนะครับแล้วก็บูให้มากขึ้นนะครับเนื่องจากเราใส่คอมโบโล่มานะครับโล่ยาว 65% แล้วก็มีไคลอสเข้ามาร่วมนะครับตอนแรกจะเอาโล่เต็มร้อยไม่ไหวครับนะ อาจจะไม่มีการยิงกันถึง 200% หรอกนะ ยิงเสือตัวนี้ไม่เข้า สวัสดีจะหมอสวัสดีจะเมฆน้อยสวัสดีจะมัวเมฆน้อยอุ้ยยิงกันน่าดูท่านผู้ชมเรายังไม่ได้เอาใครเลยครับหายไปแล้วครับ12ไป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  เฮ้ยมัวเก็บเมฆน้อยไปแล้ว อุ้ย คนเก่งกับคนเก่งเก็บกันครับ มีหมอ มีอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วจะทะลึ่งไหม มันจะสุภาพไหม เฮ้ย ชื่อผัวครับชื่อผัวอีนัทเฮ้ยชื่อเท่เหลือเกิน เอาล่ะไก่โอ๊กเรา40นะครับซื้อเกาะซื้อของนิดนึง หูตามันต้องไวอุ้ยนั่นไงหูตาไวเอาเลยไม่รู้ตัวใช่ไหมขอโทษนะหมอ ไม่เกี่ยว หูตาหนูไว ดูด้วยดูด้วยไก่โอ๊กพี่40แม่ยังไม่ได้เปิดอันติเลย สับกันแล้วครับท่านผู้ชมสับกันแล้วตั้งไอวอลกันแล้วครับ เฮ้ย ไกลไปนิดนึงครับ ถ้าไปเคาะปักปักปักผมไม่กลัวอะไรครับผมกลัวข้างหลังนะสิ เผื่อมีคนอื่นข้างหลังขึ้นมาเล่นเสือเลย นะจะเข้าจะออกจะบู๊จะบุญต้องดูนี่หลักการเยอะจริงๆหุ้ยพอหนุ่มเหลือน้อย คุณจะเซฟคุณจะเสี่ยงคุณจะสู้หรือคุณจะยอมแพ้เรื่องอย่างนี้ไม่ลองก็ไม่รู้
คุณจะ save คุณจะเสี่ยง คุณจะสู้หรือคุณจะยอมแพ้เรื่องอย่างนี้ไม่ลองก็ไม่รู้
ตกลงเราจะตามเข้าไปครับท่านผู้ชม เสียวขวามากเลยท่านผู้ชมจริงๆอุ้ยพวกอีนัดยิงแล้ว เสียวขวามาก ช่วงที่ผมจะเข้าตึกเนี่ยผมกลัวจิ้วจิ้วจังเลย อย่าเวอร์จิ้วพี่นะพี่เข้าก่อน1 2 3ฟุ๊บนี่ไม่เห็นพี่ใช่ไหมอย่าเห็นนะเด้อ หนูอย่าเห็นพี่นะ เอาละ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือเสานี้ ดูได้ทั้งสองมุมโอ้ย จีเนียสอุ้ยยิงอีกแล้วครับ อุ้ย1 2 3ตายตาย พี่เสือวงแดงแล้วไป เอาแล้วนะถ้าเราเจอเราจะจัดหนักเลย เคยดูดราก้อนบอลไหมล่ะหมัดจอมเทพ10 เท่านี่ไงนี่ไงโดดแล้ว ก่อนจะออกนี่เราต้องแบบกด E เลยอุ้ยเอาละกด E เขาก็รู้ครับว่าเราอยู่แถวนี้ วงก็เล่นพี่เอ้ยแล้วกูจะกด E ก่อนทำไมวะเนี่ย หมดการ E กูก่อยุบ <laughs> อุ้ยนี่ไงมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยงง 1-1ทันทีครับ เท่ากับว่าวันนี้เราไม่ได้แจมนะครับเราสู้กันซึ่งหน้านี่ไงซึ่งหน้าโดนแล้วกูชิบหายเลยดีนะกูเก็บอันนี้มา พูดอะไรออกไปขอโทษนะครับพูดไม่เรียบร้อย มันตึงมันตึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงพี่โอ้ยยิงพี่สะบัดเลยพี่เข้าเหลี่ยมนี้ก่อน เฮ้ยแน่จริงก็เข้ามา เดี๋ยวผมรอ ให้ครูดาวเอ้ยจัดการเอ้ย สวนไปครับไม่ให้วิ่งมา อุ้ยยิงอะไรมาวะ ผมจะรอให้ตัว E ผมเต็มร้อยก่อนผมจะเรียกหมัดเจ้าพิภพอีกครั้งหนึ่ง อีกนิดเดียวท่านผู้ชม ผมต้องการ โล่ยาวๆ มันก็ไม่ออกครับโดนสะกิดด้วยไก่โอ๊กไปเจ็บหนักใช่ไหมล่ะ ขี้คุยจริงๆ เอาละท่านผู้ชมเอ้ยไปไหน E ผมพร้อมนะ reload ตั้งสติอย่าโลกโมดอย่าโลกนี่เป็นการดวลที่หนึ่ง ถ้าเปิด E ไปผมเข้าเลยนะเอาไปลุย ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงขึ้นหัวด้วยเจ็บหนักใช่ไหมเอ้ยทำได้ท่านผู้ชม อุ้ย นัวไปหมดครับมั่วก็มั่ว ดีเราได้ลูกหัวมาเม็ดหนึ่ง108ทึมดึมโหถ้าเกาะไม่ยาวผม ยุ่งเลยนะโล่อะโล่อะ เอาละเริ่มมันเริ่มสนุกแล้วครับท่านผู้ชมนะไม่เล่นเขาจากข้างหลังแล้วสู้กันซึ่งหน้านี่แหละ แม่ยังหนุก โอเควันนี้พี่โมดดีใจเล็กน้อยถึงปานกลาง มาเรามาเปลี่ยนตัวละครของแมตช์หน้าเลยดีกว่าถ้าชนะเราจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยนะครับแต่ถ้าแพ้เขาจะชุดเดิมก่อนพี่เสือ ไว้มาใหม่นะพี่เสือ เริ่มจากทรงผม ผมแบบนี้ นี่สวยมาก กระจายปืนกระจายนี่เสื้อนี่ผมอยากใส่มานานครับ ไม่ได้ใส่นานเลยแล้วก็ถุงเท้าขาว หรือเอาถุงเท้าดำดีว่า อันไหนดีท่านผู้ชมเฮ้ยกางเกงกระโปรงเหลืองน่ะ นี่รองเท้านี่ใส่บ่อยสุด แว่นละแว่นละ เอาไงดีเอาไงดีกระต่าย ไม่เอาอ่ะ สรุปคือ อันนี้นะปิดผ้า โอเคแล้วไว้เจอกันนะครับในแมตช์หน้านะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย